ทำความรู้จักผู้ชายคนนี้ครับและอย่าเพิ่งดับไฟจนกว่าผมจะให้สัญญาณ
สวัสดีครับ ผมแม็ก ไอชานอนันตสุโรจน์ปัจจุบันอายุ ยี่สิบแปด ปี ตอนนี้ทำยิมออกกำลังกายอยู่ครับ ยิมของผมเป็นยิมแบบสไตล์ต่อยมวยออกกำลังกาย ชื่อยิมว่าชูก้ามวยไทยยิม ดูแลเรื่องทั่วไปอะไรเงี้ยครับ คิดเรื่องครีเอทีฟอะไรแบบนี้ แล้วก็มีทำแบรนด์เสื้อผ้า merchandise อะไรเงี้ยครับผม อันนี้ก็คือผมก็ดีไซน์เองด้วยครับ ที่ผมชอบแบบกีฬามวยอะไรเงี้ยก็เพราะเหมือนแบบปู่ผมก็เหมือนแบบเหมือนเคยเป็นนักมวยสมัยก่อนนู่นแล้วก็เหมือนพ่อผมก็แบบชอบมวยมาตั้งแต่เด็กอะไรอย่างเงี้ยโตมาก็เหมือนแบบเห็นคนเตะกระสอบมีกระสอบทรายที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยผมก็ชอบดู ยู เอฟ ซี ครับมันเป็นมวยแบบมวยกงแบบระหว่างแบบผสมมวยปล้ำครับเขาเรียกว่าการต่อสู้แบบผสม เอ็ม เอ็ม เอ ส่วนมากก็แบบดูทุกอาทิตย์ครับถ้าแบบดูไม่ทันก็อาจจะดูแบบไฮไลท์พวกมวยที่แบบเขาต่อยกันของ ONE Championship หรือว่า อาร์ ดับเบิลยู เอส ราชดำเนินลุมพินีอะไรเงี้ยผมก็ไปดูบ้างครับคู่ใหญ่ๆแบบเดือนหนึ่งก็สองสามครั้งบางทีเหมือนก่อนมวยจะต่อยอย่างเงี้ยครับเขาก็มีแบบ ให้ต่อแถวขอลายเซ็นนักมวยผมก็เคยไปกับเพื่อนไปต่อตะวันฉายอะไรครับขอลายเซ็นเหมือนแฟนคลับทั่วไปเลยครับผมถ้านักมวยไทยตอนนี้ครับก็ตะวันฉายซูเปอร์เล็กรถถังตัวแบบแชมป์ถ้าพวก ยู เอฟ ซี เอ็ม เอ็ม เอ ผมก็ได้ชอบแบบ Max Holloway อะไรครับคาร์บอยโซโรนเคยไปดูกับเพื่อนแล้วเพื่อนก็พาแฟนมาด้วยอย่างนี้ก็มีเออก็ก็มี feel อยู่นะว่าถ้าแบบ มีคน มีแฟนจริงจังก็อยากลองชวนมาดูมวยเผื่อแบบ จะชอบถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไร ใช่ถ้าผู้หญิงชอบออกกำลังกายก็จะแบบรู้สึกว่าเขาแบบดูแลสุขภาพถ้าไม่ออกเลยก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าออกผู้หญิงออกกำลังกายก็จะดูแบบมีเสน่ห์นิดนึงดูเขาแบบ healthy อะไรประมาณนี้ฝากถึงสาวๆทุกคนนะครับมวยยิ่งน่าดูถ้าได้ดูคู่กับเธอ อย่าเพิ่งปิดไฟกันนะครับ
ไม่มีใครมองว่าเขาเป็นนักมวยเลย
เขาเป็นเจ้าของยิมมวยไอ้ทัวร์นาเมนต์มวยที่เขาชอบชอบนี่นะแบบโหดๆเลือดสาดทั้งนั้นเลยนะ
คุณดูไม่น่าโหดขนาดนั้นอะ
คุณดูไม่มีพิษสงเลยอ่ะเอ้ยแม่งอ้าวแม่งไงกันได้ไหม
อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคุณซัดลงเลยไหมลงกับพื้นได้เลยไหมเนี่ยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไม่ครับ
ใช้คำว่าเดี๋ยวนี้ไม่แล้วเหรอครับ
อ๋อไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าแบบโตแล้วครับโตแล้วถ้าเป็นเด็กๆแบบ
โอเค
เคยลงแข่งทัวร์นาเมนต์อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ถึงขนาดนั้นไหม
ก็เคยแบบเกือบเกือบจะไปแข่งอะไรเงี้ย เอ็ม เอ็ม เอ อะไรเงี้ยแต่แบบ พอผมผมเคยบาดเจ็บต้องผ่าเอ็นไขว้หน้าก็เลยเหมือนแบบร่างกายมันก็แบบไม่ค่อยเหมือนเดิม
อ๋อมี
อ่า
อืม
ผมเคยเป็นพิธีกรมวยไทยไฟท์ช่องสามเนี่ยแหละผมก็จะเตือนเลยนะว่าถ้าเกิดคุณนั่ง ringside เนี่ยคุณใส่เสื้อสีขาวไม่ได้นะ
ทำไมอ่ะ
เพราะมันจะเลอะเลือด
เฮ้ย
ใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ทุกคนก็คิดว่าผมพูดตลก แล้วมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเวลาเลือดออกแล้วมันไปแล้วเลือดมันกระเด็นเนี่ยเสื้อเป็นจุดๆหยดอย่างนี้เลยสาวจะอยากไปดูมวยกับเราไหมอ่ะใครที่เคยดูมวยข้างสนามจริงจะได้ยินเสียงเตะตาบตาบตาบเห็นแล้วแบบเออเจ็บ
แฟนเพื่อนผมนี่ส่วนใหญ่จะอินกับเพื่อนผม
อ๋อ
เหมือนแบบพอไปดูเรื่อยๆก็ชอบ
ก็จะอินไปเอง
อย่างลูกค้าผมบางคนที่เป็นผู้หญิงที่เหมือนแบบเขาไม่เคยต่อยมวยดูมวยมาก่อนแล้วพอเขาเริ่มมาเรียนมวยไงเขาก็เริ่มรู้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
อืม
เขาก็แบบไปดูมวยของเขาเองเลยแล้วหลังๆบางคนแบบลูกค้าผู้หญิงผมนี่แบบไปดูมวยบ่อยกว่าผมอีก
อืมเอาละ ตัดสินใจกันเลยครับ ชอบผู้ชายคนนี้เปิดไฟไว้แต่ถ้าไม่ใช่ดับไฟ มาดู
เฮ้ย
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
สองรอบติด
เอาไว้ double perfect score ไม่มีใครดับไฟเลยอ่ะทำไมหนูไม้ทำไมคุณคุณคุณถึงไม่ดับไฟ
บอกไปเลยว่าพร้อมเป็นกระสอบทรายให้เขาบอกเลย
ไม่ใช่สิโอเคอุ้ยอุ้ยเป็นมวยเหมือนกันเป็นมวยเหมือนกัน
เอ้ยเอาจริงหนู
ทำไมคุณไม่ดับไฟ
หนูว่าคิดอยู่ว่าหนูจะลงคอร์สเรียนมวย
อ่าพอดีเหมาะเจาะ
ดีเลย
อันนี้จะเล่นฟรีไฟอยากเล่นฟรี
ไม่ถ้าแบบว่าเขาไม่เลือกหนูหนูก็สามารถเป็นลูกค้าเขาได้
เป็นลูกค้าก็ยังดีซากวาคุณไม่ดับไฟ
ไม่ดับค่ะตรงสเปค
เมื่อกี้ปอบแปะไม่ใช่เสียงมือนะคะเสียงแล้วอยากได้ เรา
จะบ้าเลย
อย่ามองน้องเราไม่ดีนะเราเราเล่นคืออยากได้น้องชอบมากจริงๆเมื่อกี้เดินมาบอกแม่ตัวเขาหอมคือเดินไปแล้วยังชมอยู่อย่างนั้นชอบมากจริง
ถูกใจค่ะ
ถูกใจโอเคฝ้ายสิ ยังไงคนนี้
คือหนูไม่ชอบออกกำลังกายแต่ตอนนี้หนูอยากต่อยมวยละแต่หนูไปดูนะคะที่ที่ลุมพินี
อืม
ใช่หนูไปกับเพื่อนตลอดเลยอยากไปดูกับแฟนบ้าง
ขอเสริมนิดนึงฮะคือฝ้ายสี่เนี่ยมีสามข้อหลักๆเลยที่เหมาะสมข้อหนึ่งเขาชอบดูมวยไปดูจริงแล้วเขาก็อยากชวนไปดูด้วยข้อสองคือเขาเป็นคนที่ทำเกี่ยวกับ costume เกี่ยวกับแฟชั่นถ้าเขาทำกางเกงมวยก็อาจจะไปด้วยกันได้ และข้อสุดท้ายคือเขาชอบดูบอลด้วย เพราะฉะนั้นถ้าชอบชอบเล่นบอลด้วยใช่ไหมครับก็อาจจะไปด้วยกันได้อันนี้คือคลิกเลยแน่นอน
ขายของสุด
ๆเล่นบอลนี่คือยังไงโทรไปเล่นหรือยังไง
ก็มีบ้างแล้วแต่จะอะไรฮะ
คริสตินคุณเปิดไฟอ่ะ
ค่ะก็หนูชอบออกกำลังกายอยู่แล้วก็อาทิตย์หนึ่งหนูต้องออกอย่างน้อยแบบหนึ่งถึงสองครั้งเพื่อนหนูก็มีเพื่อนที่ต่อยมวยเหมือนกันค่ะแล้วเราเคยเรียนคลาสหนึ่งด้วยค่ะต่อยมวยตอนนั้นเรารู้สึกว่าเราไม่ต่อคอร์สเพราะว่าเราไม่มีเพื่อนเรียนด้วยเขาเป็นโปรแล้วเราก็เป็นแบบเพิ่งแบบเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบ พร้อมสอนหรือว่าแบบมีคนคอยให้กำลังใจก็อยากจะเรียนอีกรอบนึง
อ๋อโอเค ยังไงผักบุ้งคุณเกี่ยวข้องกับวงการหมัดมวยยังไงล่ะเนี่ย
หนูไม่ชอบมวยค่ะแล้วก็ไม่ได้ชอบออกกำลังกายด้วย
แต่คุณเปิดไฟนะ
ชอบเขา
โอ้ย
อีผักเบอร์ คนที่มันชื่อเป็นผักมันตัวทุกคนเลยนะ
ต้นหอมก็ด้วยต้นหอมก็มา
แหวนคุณเกี่ยวข้องกับวงการหมัดมวยยังไงกับเขาเนี่ย
หนูก็ดูมวยมาตั้งแต่เด็กๆเพราะว่าพ่อพาดู
อ๋อ
และอีกอย่างคือคนนี้คือดี
อืมฟ้าใสคุณก็จะเกี่ยวข้องกับวงการหมัดมวยนี่เหมือนกันเหรอ
ใช่นะสมัยก่อนหนูก็ต่อยมวยไม่ออกกำลังกายต่อยมวยอะไรเงี้ยชอบต่อยมวยแต่ว่าหยุดต่อยมวยไปสักพักหนึ่งแล้วมาตีกอล์ฟใช่ไหมแต่ตอนนี้หนูคิดว่าเดี๋ยวหนูจะกลับไปต่อยมวยละ
อะไรกันเนี่ย
อยู่ๆก็เป็นนักมวยทั้งโพเดียม
เออชามุกคุณไม่น่าเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ที่สุด
แต่เมื่อกี้เขาทายใกล้เคียงสุดนะนะเขาทายว่าเป็นนักกีฬา
อ่าโอเคอ่าโอเค
มันเป็นคนชอบดูมวย
หนูชอบดูมวยใช่แต่ว่าไม่ออกกำลังกายแหละแต่ว่าชอบดูมวยแมตช์สำคัญสำคัญไม่พลาดเลยรถถังจิตเมืองนนท์
ใช่มันรู้จักไม่นะแต่จริงๆนะพอจะบอกว่าคนนี้ไฟเชียร์เชียร์ให้มุกมากๆแต่ว่ามีความแบบแอบ concern แอบกลัวระวังเรื่องหนึ่งเพราะว่าเขาเป็นคนที่อินกับมวยมากถูกไหมคะทีนี้ถ้าสมมติว่าวันหนึ่งเป็นแฟนกันอยู่ด้วยกันเกิดมุกกลับไปแล้วมุกพูดว่าคืนนี้ขอจุกจุก หมายถึงกระแทกแรงๆไม่ใช่ต่อยนะคะ ไม่ได้เลยไม่ได้เลย
ไม่ได้เป็นห่วง อะไรคือกลัวเข่าเขาจะหายแล้วจะเป็นอีกรอบหนึ่งที่ว่าเขาเจ็บเจ็บ
อ๋อเอ็นไว้หน้า
ใช่เดี๋ยวจะเดี๋ยวต้องพักฟื้นอีกรอบหนึ่งกลัวในเรื่องของการนั้นมากกว่า
เรายังไงสาวเหนือคนนี้เราเกี่ยวข้องอะไรกับวงการมวยอีกไหม
คือป้อเป็นคนชอบดูมวยมากตีบ้านแน่นดูทุกๆเนี่ยกลางวันกินข้าวแล้วกินข้าวไงแล้วก็เออรอพอมวย
โอ้โหอะไรกันวันนี้ทุกคนมีแกดแพทเชื่อมโยงกับมวยกันหมดเลยอ่ะ อุ้ยโอปอ
ก็ไม่ได้ไปต่อยมวยอะไรเหมือนคนอื่นแต่ก็อยากสารภาพว่าเรา
เคลียร์กับเพื่อนมึงก่อนจริตจริตเพื่อนมึงยังไงจริตเกินเบอร์แล้วเกิน
ไม่เราอ่ะก็ไปไปยิมเหมือนกันแต่เราไม่ได้ไปต่อยมวยค่ะหนูไปถ่าย TikTok แล้วตอนนี้ประเด็นก็คือค่ายมวยนั้นนะคะคือเจ้าของค่ายมีเมียแล้ว ในเมื่อเขายังโสดอยู่การย้ายค่ายก็น่าสนใจ
อ่ะ ต้อง
ก็คือปัจจุบันหนูเรียนมวยอยู่แล้ว
เรียนมวยตายเรียนมวย
เรียนมวยอยู่แล้ว หนูเรียนมวยอยู่แล้ว
จังหวะนี้ใครเอานวมออกมาชนะเลยนะคะโอเค
เคยหนูเรียนมวยอยู่แล้วก็อยากย้ายจากค่ายนานมาเป็นค่ายของพี่เขาแล้วก็ story ไอ จี หนูยังมีที่เตะกระสอบทรายอยู่เลยค่ะลงไว้เมื่อคืน
เมื่อคืนเมื่อคืน
อะไรจะพอดีพอเหมาะพอเจาะ
เฟิร์นเฟิร์น เธอเกี่ยวข้องกับวงการมวยยังไงแกดแพทเชื่อมโยงให้ได้เดี๋ยวนี้
หนูเป็นคนชอบมวยปล้ำค่ะ
อ๋อชอบมวยปล้ำ
มวยปล้ำค่ะ
กุ้ยฉีกไปอีกทางอ่ะ
ฉีกไปอีกทาง
ไม่แต่เมื่อกี้ก็มันไม่ก็ไม่ได้มีอะไรกับมวยหรอกที่เราที่เราคุยกันคือเมื่อกี้หนูวิเคราะห์จริงจังมากเลยนะพอเห็นเขาใน วี ที อาร์ เวลาเขาพูดใช่ปะแล้วเห็นเขาเวลาเขาตั้งใจฟังนะหรือตั้งใจฟังเขาถามอ่ะเขาจะแบบตาเขาจะอย่างเงี้ย เบิกขึ้นมาแล้วคิ้วเขาย่นนิดนึงแล้วแบบมันเป็นธรรมชาติที่แบบโคตรมีเสน่ห์อ่ะแล้วหนูก็เฟิร์นคนนี้มีเสน่ห์มากแล้วเฟิร์นบอกว่าใช่ชอบเพราะว่ามันมีเสน่ห์
อันนี้เตรียมเลยบอกว่ารอบนี้ขอจริงจังไม่เอาตลก
อ่าตูนให้ตายยังไงเธอไม่มีวันเกี่ยวข้องกับวงการมวย
หนูไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับมวยเลยแต่หนูอยากเรียนมวยกับเขาค่ะ
เกิดเกิด interest ขึ้นมาสนใจมวยขึ้นมาเลย
แต่น้ำยังเปิดไม่ได้เลยนะ
แต่น้ำเปิดไม่ออกค่ะเจ๊เจ๊ ฟีฟ่า
ค่ะ
ไหนดูความเกี่ยวข้องกับวงการมวยหน่อย
เออความจริงอ่ะหนูเป็นคนชอบดูมวยปล้ำตั้งแต่เด็กแล้วก็ชอบแกล้งน้องด้วยการแบบเล่นด้วยกันแล้วก็โตมาก็ชอบดูมวยเหมือนกันค่ะเคยไปดูข้างสนามด้วย ใช่ล่าสุดก็เมื่อเดือนที่แล้วก็เพิ่งไปมาแถวสุขุมวิท
อ๋อ แฟนมวยเต็มไปหมดเลยหนุ่มโสด ทุกคน เกี่ยวข้องกับวงการมวย
อยากเรียนมวยอยากจะเชื่อมโยงกับมวย
ฟังแล้วเป็นยังไง
ชื่นใจเลยครับ
ชื่นใจ
อุ้ยคุณยินดีที่จะรับสอนมวยคนเหล่านี้ไหมทั้งๆที่เขาก็เรียนปลอมๆแหละ
ได้ครับได้ครับ
เอาล่ะ นอกจากเกี่ยวกับหมัดมวยแล้วในผู้ชายคนนี้ ตัวตนเขาเป็นยังไงเราทำความรู้จักเขาให้มากขึ้นอีกสักนิดและอย่าเพิ่งดับไฟนะครับไปครับ